ถ้าแบบนี้นะครับพี่น้องบ่าวขุนขายกิโลละ20ยูโรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนอยู่ที่เมืองอาชิยาโกนะครับ ซึ่งเป็นเมือง ท่องเที่ยวอีกเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ บ่าวขุนบ่ได้พามาเที่ยวนะครับผม บ่าวขุนพามาเก็บผักฟันสิงโตนะครับ หรือว่า Dandelion นั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูของผักนี่มันออกนะครับผมทั้งร้านอาหารทั้งร้านพิซซ่าเขาก็สั่งมาเพราะว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ครับเขาก็สั่งมาช่วงนี้ก็บ่าวขุนก็ต้องเร่งมาหานะเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ผักนี่ก็จะขึ้นดอกนะครับผมโอเคครับผมตามบ่าวขุนมานะครับว่าบ่าวขุนจะเก็บได้หลายปานใดครับมื้อนี้ตามไปเลยครับ หลายคนก็ยังติบ่รู้นะครับว่า ต้น ผักฟันสิงโตนี่มีลักษณะแบบใดนะครับ ลักษณะของ ผักฟันสิงโตนะครับใบก็จะยักๆแบบนี้นะครับพี่น้อง เมื่อมันเป็นดอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับคล้ายๆดอกดาวเรืองบ้านเฮานะครับผม เมื่อมันแก่มันก็สีเป็นสีขาวเป็นปุยฝ้ายนะครับ นี่ครับผม ลักษณะที่บ่าวขุนเอากับต้นประมาณนี้นะครับผมประมาณปานกลางนะพี่น้อง เพื่อเวลาเราไปเฮ็ดแล้วเราแช่น้ำมันจะได้น้ำหนักนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเอานะครับ บางคนก็จะเคยเห็นแล้วนะครับ ว่าบ่าวขุนเอาแบบไหนนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่าวขุนบ่ได้เอาตะกร้ามานะครับ มื้อนี้บ่าวขุนเอาถุงมาเลยครับ เพราะว่า ก็ต้องเอาเป็นจำนวนหลายๆนะครับ เพื่อ เราจะได้เอาไปขายให้ลูกค้านะครับ นี่ครับผม กอใหญ่ครับ ตัวนี้เราก็ติดตัดเอารากมันออกนะครับพี่น้อง ตัดออกกติข้อดินออกจักหน่อยนะครับ เพื่อเวลากลับบ้านแล้วเราจะได้เฮ็ดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าต้นในดินแบบนี้มันก็ตีขาวนะครับพี่น้อง แล้วก็ตีอวบนะเพราะว่าดินมันร่วน การตัดเราก็ต้องตัดแบบ มีเทคนิคนะครับเราต้องมองว่า ไอ้ผักพวกนี้มันจะเอียงไปตรงไหนนะครับ ถ้าเราตัดบ่ถือมันก็ตี เสียเวลาเรานะครับผม ตอนนี้ก็ ลูกเห็บลงนะครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็แดดอีกฝั่งหนึ่งก็ลูกเห็บลงนะครับ เดี๋ยวมึงว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานไหนแล้วว่าติ กลับบ้านหรือบ่ได้ผัก ฟันสิงโตกลับบ้านนะครับ นี่ครับผม สวยงามครับ ช่วงนี้บ่าวขุนก็ต้องเร่งครับเพราะว่าหิมะ บ่แม่นหิมะครับลูกเห็บตก คนที่มักกินสลัดนะครับพี่น้องเขาก็จะมาให้บ่าวขุนมาเอาในประมาณในกองดินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต้นมันจะขาวนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนตี ตัดให้มันนะครับว่ามันขาวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวอีก คลิปหน้าบ่าวขุนก็จะมาเฮ็ดให้มันว่าการเก็บ ผักฟันสิงโตนะครับ ที่เขาไปกินสลัด ที่หาแบบแบบนะครับนี่ครับ ผมก็จะขาวๆแบบนี้นะครับพี่น้อง ที่ออกมาในกองดินนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับพี่น้องบ่าวขุนขายกิโลละ20ยูโรนะครับ เพราะว่ามันเป็นผัก ที่มันหายากนะครับเราต้องไปหาในกองดินนะครับพี่น้อง เราก็จะบ่ได้หาตามแบบธรรมดาในป่าหญ้านะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าผักฟันสิงโตนี่มันมีคุณประโยชน์แบบไหนแน่ๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะลงไว้ใต้คลิปนะครับผม ผู้ใดอยากรู้ก็ลองไปอ่านใต้คลิปนะครับ นี่ครับผมที่บ่าวขุนที่เฮ็ดเป็นคลิป ผักสลัดฟันสิงโตนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้บ่าวขุนก็จะเก็บ บ่ว่าจะเป็นอันอ่อนอันแก่นะครับ เพราะว่า เราก็จะเลือกบ่ได้นะครับ เพราะว่าเราบ่มีเวลาหลายนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมากะ ร้านละ20-30แข่งนะครับเราก็ต้อง รีบๆเมื่อนี้บ่าวขุนมาผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายแม่บ้านมันก็จะมานำนะครับกับน้องเวนิส บ่าวขุนก็บ่รู้นะครับว่า แถวอื่นเพิ่นสิขาย ผักฟันสิงโตคือแถวบ่าวขุนบ่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ คนไหนมีข้อมูลก็ เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่ามีแต่แถวบ่าวขุนนะครับ ที่หาผักฟันสิงโตขาย เพราะว่า ก็มีคนไทยประมาณ 3-4 คนนะครับ ที่หาขายอยู่นี่ ปีหนึ่งเพิ่นก็ได้ เป็นแสนนะครับบ่แม่นว่าได้น้อยๆนะพี่น้องเพราะว่าผักนี่มันออกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ บางครั้งอากาศมันหนาวมันก็ติ เติบโตช้าที่เป็น 4-5 เดือนนะครับผม ก็กว่าจะหมดฤดูก็ติประมาณแสนเกือบ200,000ก็มีนะครับบางคนเพิ่นหาเก่งเพิ่นก็ บ่ได้เฮ็ดงานประจำคือบ่าวขุนนะครับ เพิ่นก็จะมาเกือบทุกมื้อนะครับผม หลายคนเห็นบ่าวขุนเอาหลายแบบนี้นะครับ ก็สิย้านว่ามันหมดนะครับ มันบ่หมดนะครับพี่น้องเพราะว่า ผักฟันสิงโตนี่ หากมันยาวนะครับ ถึงแม้ว่าที่ตัดลึกขนาดไหนมันก็ หากมันก็ยัง ยาวก็บ่ตายนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นพืชที่ แพร่พันธุ์ได้เร็วนะครับ ก็บ่ต้องคิดว่ามันจะสูญพันธุ์นะครับผม บางปีมันบ่ออกบ่แม่นว่ามันสูญพันธุ์นะครับมันก็จะเป็นกับอากาศนะครับผม เพราะว่าผักอันนี้ มันไม่สูญพันธุ์นะครับผม บางคน ก็จะว่าโอ้บ่าวขุนเขาเอาไปหลายแท้ครับ โลภแต่เนาะบัดนี้ว่า โลภไปเลยครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวขุนเสียวไปขายครับผมถ้าเอาน้อยกับบ่ขายนะเพราะว่า ลูกค้าเขาสั่งไว้ทีละ20-30เข่งนะครับผม ก็ต้องเอาไปหลายจังน้อยเพราะว่ามันบ่สูญพันธุ์นะพี่น้องอย่าคิดว่ามันสูญพันธุ์นะครับเอาหลายแบบนี้ เพราะว่าหากของ ต้นฟันสิงโตนี่ครับมันที่ยาวครับ ลองเอาเสียมแล้วเอาจอบขุดนี่โอ้เป็นฟุตนะครับผมหากมันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาติดตัดแบบนี้มันก็จะถึงเวลามันก็จะโผล่ขึ้นมาคือเก่านะครับผม ลักษณะต้นแบบนี้ก็ถือว่างามนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นปีที่แล้วป้าคุณก็จะเอาไปจัดใส่เข่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนก็จะม้วนประมาณแบบนี้นะครับใส่เข่ง ก็จะงามครับแต่ว่าปีนี้บ่าวขุนบ่มีเวลานะครับก็คือห่อล่างแล้วเขาก็ โยนใส่เข่งเลยบ่ต้องจัดนะครับเพราะว่าเสียเวลา ฟ้าก็เริ่มฮ้องแล้วครับพี่น้อง บ่าวขุนก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ ย่านไปบ่ทันเพราะว่ารถจอดอยู่ประมาณกิโลนึงครับคุณ อยู่บนเขาบนครับผม อยากกลับก็เสียดายผักนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ ต้องไปนะเพราะว่าฝนมันก็จะตกนะครับ ฟ้าก็ฮ้องแล้ว นี่ครับผมสวยงามขนาดครับพี่น้องมาป่านี่ทุ่งหญ้านี่ งามคัก สมที่แม่บ้านเพิ่นคุยไว้อยู่ครับผม ครับผมตอนนี้บ่าวขุนก็ได้2ถุงยัดๆนะครับพี่น้องเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งมาหลายนะครับแต่บ่ว่าจะเป็นลูกค้าทั้ง ร้านอาหารลูกค้าทั้งร้านพิซซ่านะครับแล้วก็ ลูกค้าที่เอาประจำนะครับผม ก็ มาฝ้าวเอาเพราะว่าอาทิตย์2อาทิตย์มันก็แก่แล้วครับพี่น้อง ก็ถ้าเอาตอนนี้ก็คงสิบ่ได้นะครับผมก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าบ่าวขุนก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับผักฟันสิงโตกะตี ต่อเนื่องแน่จังน้อยเพราะว่ากำลังศึกษาและวิจัยทดลองอยู่นะครับว่าถ้าบ่าวขุนเฮ็ดคลิป ผักฟันสิงโตต่อเนื่องใน YouTube เพิ่นสิดันนี่บ่นะครับหรือว่าถ้าบ่ดันบ่าวขุนก็จะเปลี่ยนเป็นคลิปใหม่นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้บ่าวขุนต้องกลับบ้านก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ